พ่อจะนั่งขอกราบไหว้ น้อมใจไปยุ่นสาบัวห้องเปลี่ยนฉายาเสื้อเสียงในเรื่อง ชีวิตในครอบครัวนี้มีอยู่เพียงสามคนความจนให้นั่นบ่คอย พอชื่อว่าพ่อหลาผู้เป็นแม่ชื่อว่าน้อยเที่ยวปล่อยด่าแต่กัน ตัวของผมว่านั้นพ่วมใหญ่สอนชายอายุกายพอสมควรสิบแปดปีไปแล้ว เมื่อนี้ลงไปเล่นน้ำเขาคุ้มควางไผก็มีตักแต่ท่วงยันเยยว่าจน ทุกวันนี้บ่พ้น จากส่วนเขาเลยหา พวกผู้สาวมองเมื่อไหนสัง นอเต็มบ้าน ความจนหาปัญญาแขน อยากแขนขอให้โลกสา คือจังความคนว่าไทยบ้านเขาเว้าพื้นขืนใดตั้งแต่ฟ้า เฮียนสิพังคนลมเสาขาดบ่อนดินถมก็บ่มีขวัญคมตากเสาฟันใหม่ อดอยู่ไปล้อมือทรมานย่านลมเป่า คิดหลายหลบหลายเรา ก็บ่เห็นบนแล้ว แนวปั๊มแม่นบ่มี แสนเต็มที่ก็บ่ให้ได้แต่ทนอกติ้นสตาผ้าทุกข์ขาดเขินแรงเศร้า อาศัยเขาหันไกลจากว่าของไผมีพอสิได้ หันใจห่วง ต้องไปว่าศึกษาความกับพ่อแม่ในเรื่องนี้ ที่ดีหายเป็นจังไรละน้อยยาย น้อยาย แม่เอ๋ยขั้นแม่ท่านไปแล้วแนวใดให้มีค่าเด้อแม่เด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหวังอันว่าพ้อยไฟสังกยามีมาตอง ขอให้เงินทองล้นเกินคนในโลกได้แม่เด้อความถูกโศกให้ห่างเวียนไกลข้างห่างหนี ด้วยผลท่านเทนี้ขอให้เป็นชัดแก้วบัวทองได้ลองนั่งเด้อแม่เด้อให้สำเร็จความหวังดังมโนนึกไว้ใจเจ้าปรารถนา สาธุเด้อด้วยอำนาจแจกาคุณแห่งแควไตรลาดแม่เอ้ย ยจงกระจัดโพยไพ่ให้ห่างไกลไร้วิน เว้นไพ่หายอันตรายอย่าบังเบียดเด้อแม่เด้อเจ้าอย่าขมเขียดแขนอารมณ์บัวโงเหงา เตือนห่วงเศร้า ให้เจ้าเสือนใสแสงเด้อแม่เด้อตื่นย่ำแรงให้เจ้าใส่ห้องห้องดังแสงไฟฟ้า อันว่าโลกข้าไข่วัดไอให้ไก่ห่างเด้อแม่เด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขั้นสมดำดังมโน เอ่ยเจริญเด้อ สาธุขอคุณพ่อคุณแม่คุณน้องคุณนุ่งคุณลูกคุณหลานสุขสุขคนครับอายุมันควรยืนความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีให้ได้เป็นเศรษฐี
ขอบคุณครับขอบพระคุณหลายๆครับผม
มั่งมีเงินล้านครับอย่าเจ็บอย่าจนให้มีแต่ร่ำแต่รวยให้อยู่ดีมีแห้งใบแดงๆให้เต็มท้องเต็มไทยกระเป๋าแดงใหญ่ๆให้มีแต่ใบหาร้อยใบพันเด้อพอเด้อแม่เด้อสาธุ